สวัสดีค่ะ ลูกค้าเพจขายที่ดินทำเลดีนครนายกทุกท่านนะคะ วันนี้แหม่มอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ ติดน้ำยาวเป็น100 เมตรเลยค่ะ ที่นะคะติดน้ำนะคะแบบนี้เลยนะคะ ข้างบนเนี่ย ปูหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเขียวโปร่งโล่งมากเลยนะคะ ที่แปลงนี้มีโฉนดนะคะ เนื้อที่ประมาณ2ไร่นะคะ แต่มีที่งอกเพิ่มอีกนะคะ รวมเกือบ3ไร่ค่ะ มีบ้านน็อกดาวน์นะคะ2หลังนะคะ อันนี้หลังแรกเนาะ ด้านหลังเนี่ย จะหญ้ารกนิดนึงนะคะ จะมองเห็นรั้วลวดหนามเนี่ยค่ะ คืออาณาเขตซึ่งสามารถจอดรถได้เยอะเลยนะคะ ตรงโซนนั้นนะคะ ถ้าทำที่จอดรถนะคะ ที่นี่มีห้อง2ห้องนะคะ มีอยู่2หลัง นอกชานกว้างนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ มีแอร์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ เราไปดูพื้นที่ริมน้ำกันบ้างนะคะ เสียงเด็กเล่นน้ำกันเสียงดังกรีดกราดกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้นี่ติดน้ำยาวๆเป็น100 เมตรเลยนะคะ หน้ากว้างติดน้ำถ้าทำลานกลางเต็นท์เนี่ย โหนอนริมน้ำได้หลายเต็นท์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สุดที่นะคะก็จะอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ สุดที่นะคะ นี่คือหน้าที่นะคะ คือคลองกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ น้ำสีสวยน่าเล่นมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ตาด้วย
ดูหน้านะคะ
ตาด้วย
โอ้โห ตรงนี้คือน้ำเยอะน้ำสวยมากเลยนะคะ น้ำเย็นไหมน้ำเย็นเปล่า น้องหนูน้ำเย็นไหมคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ หัวสะพานแคมป์ค่ะตำบลชะอมนะคะ ที่ติดน้ำยาวๆแบบนี้นะคะ100 กว่าเมตรค่ะ ตรงนั้นลึกไหม ลึกไหม เนี่ยค่ะเด็กถ้าเป็นเด็กนะคะก็จะเล่นกันโซนนี้นะคะ โซนโขดหินนี้นะคะ น้ำก็ไหลแรงใช้ได้เลยนะคะ เขตติดต่อกับอำเภอบ้านนานะคะ ใกล้มากนะคะ ขับรถ 10 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ มาเล่นน้ำแบบนี้เลยนะคะ
ทักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้แหม่มไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ